การเรียนธรรมะคือการเรียนให้รู้ว่าไม่มีตัวเรามีแต่ธรรมชาติ ธรรมชาตินี้จะไหลไปเรื่อยๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคุณโยม แม้แต่เราจะเรียนอะไรก็ตาม เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปแค่นั้นเอง เกิดเป็นคนเราก็เรียนในสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ จงคิดว่าเราเรียนไปได้อะไร เรียนไปแล้วได้ข้อคิดหรือไม่ได้อะไร เราพยายามที่จะเรียนรู้ในสิ่งไหนๆที่เราไม่เคยเรียน จงพยายามเรียนไปเรื่อยๆ สักวันก็คงจะจบ ใช่ไหมคุณโยม เราศึกษาหาดูในวิธีต่างๆ เรียนเพื่ออนาคตตัวเรานั่นเอง จงศึกษาหลักธรรมให้ครบถ้วนก่อนที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา ศึกษาตัวเราดูด้วยนะคุณโยม เจริญพร